ถ้าแบบมาคันเดียวมันก็จะเงียบเงียบเงาเงาไง แต่ถ้ามาอย่างเงี้ยก็เออ
เอามาคันเดียวผมกลับถึงบ้านแล้วเนี่ย
<laughs> เนี่ยครับ เขตวัดพุทธจะมาถึงตรงแยกตรงเนี้ย เมื่อก่อนตรงแยกนี้จะมีป้อมป้อมตำรวจของนครชัยศรีเป็นคนดูแลอยู่ ตรงแยกเนี่ย
แล้วตรงไปเลี้ยวซ้ายนี่ไง
ตรงไปครับ เนี่ยครับ บ้านปลายนา ว่าง แต่มอเตอร์ไซค์มา <laughs> เป็นกรมโยธาธิการพศสองห้าสี่สอง สะพานเนี่ย ถ้าตรงไปโน่นไปห้วยโพ นะถ้าตรงไปทางฝั่งโน้นก็ออกโน่นแหละไซน้อย
สองห้าสี่สองนี่เรา ผมไม่อยู่เลย
สองห้าสี่สองนะอาจารย์
เออผมมาย้ายมาอยู่แล้วสี่สอง
ข้างหน้าเราจะเป็นเช็คอินฟาร์มแต่เขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาเขาไม่เปิด
เออ
เขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์
แล้วมาหยุดแล้วขัดกันเลิกอ่ะ น่าจะเปิดในวัน
นักขัตฤกษ์ก็เปิดอยู่แต่ไม่แน่ใจนะเขาจะอาหารเพื่อสุขภาพมีอะไรเงี้ยก็เป็นที่ของเขาเอง คุณลุงเขาก็คุยดีมีลูกสาวสองคน
ผู้แข่งกับไอ้บ้านไปนาแน่นอน
ใช่ นี่แหละครับใช่ใช่ใช่ครับนี่แหละครับก็จะมีที่ให้จอดรถ เช็คอินฟาร์มนี่ครับเช็คอินฟาร์ม น่าจะปิดช่วงนี้โควิดปิดอยู่ ครับโควิดก็ปิด เนี่ยครับ ข้างหลังมีรถมา ก็ ร่มรื่นนะบรรยากาศร่มรื่นเพราะว่าทำเอาที่นาเป็นที่ทำ ร่มรื่นดี เช็คอินฟาร์ม ผมกลัวว่าอะไรนะเขาบอกว่าประเทศไทยเราต้องคอยระวังอะไรนะเชื้อที่จะมาจากอินเดียนะพี่เบิร์ต เห็นเขาบอกว่า
แมคโคร
ต่างประเทศมีติดเหรอนะประเทศอะไรนะอินโดหรือมาเล
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ติดติดหนึ่งรายแล้วไอ้เชื้อเนี้ยที่มาจากอินเดีย ติดหนึ่งรายฟังข่าวอยู่
ก็แล้วเราเสือกไปรับเขาเข้าไปอีกนะแม่เซ็งเลย
ของเราก็ต้องระวังไอ้ตัว ระบาดของคลองเตยนี่แหละชุมชนคลองเตย
ที่ว่านอกจากคลองเตยแล้วที่อื่นก็น่าจะมีเหมือนกันนะ
โอ้พี่เบิร์ต เนี่ยถ้าขอเขาเนี่ยเอาไปเอาไปถมที่น่าจะดีนะเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
นี่เขาซื้อเอาไว้
เอาเหรอ
เขาซื้อเอาไว้เพื่อไปถมที่แหละ
เหรอ อ๋อ ถมที่นี่ดีจังเลยอย่างเงี้ย
ไม่ดี ผมถ้าถมปลูกบ้านแล้วได้
ครับ
ผมทำอย่างอื่นไม่ได้แล้ว
<laughs> ตรงไป แล้วเราก็จะไปตรง ถนนออกไล่เจ๊กแล้วก็วกกลับแล้วทีนี้ คิดถึงดริปกาแฟฝีมืออาจารย์ผมแล้ว
ได้เลยเดี๋ยว
พี่เบิร์ดเคยชิมยังอ่ะ
ยัง
โอ้โหถ้าได้ชิมนะจะติดใจนะดีดทั้งวันเลยอ่ะ
เอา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 กินก่อนนะกิน
โอ้ดีดทั้งวันผมเล่นสามแก้วเลยอ่ะ แก้วแรกวันแรกโอ้โหเล่นแบบ <laughs> อาจารย์ฝีมือสุดยอด <laughs> นี่นานแล้วนะเราไม่ได้ปั่นไปตลาดน้ำไซน้อย
ตอนนี้จังหวัดนนท์แย่อยู่
ตลาดน้ำไซน้อยนะอาจารย์
อืมตลาดน้ำแต่น้อยเนี่ย
อ๋อ
เงียบเลย
เราก็พยายามดูกลุ่มอะไรที่มันเสี่ยงๆเราก็ไม่ไม่ไม่ต้องไปอะไรเงี้ย
แต่ตรงบางอะไรนะ ตลาดน้ำไอ้ดอนดอนหวายเปิดอยู่ไหมดอนหวาย
น่าจะปิด
ดอนหวายแล้วก็ตลาดน้ำลำพญาแล้วก็เมืองรัตติการบ้านดกโฮก ไอ้อะพี่เบิร์ดเคยไปยังเนี่ย
ราชการเราเคยไปมันปิดอยู่ไหมอ่ะ
ไปใส่ราชการ
บ้านดกโฮกอ่ะ
ยัง
บาดูพูไม่